Mom-madet Toys
ว่า Mom Made Toys ค่ะ
ค่ะ
งานนี้นะคะเป็นงานที่เขาบอกว่าคุณแม่ที่มีเด็กพิเศษ สาม กลุ่ม
ค่ะ
ก็คือเด็กที่พิการทางสมอง เด็กที่เป็นออทิสติก แล้วก็เด็กที่ตาบอด
ค่ะ
คือคุณแม่ทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยก็เริ่มมาคิดดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี เพราะอย่างคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวแทนชื่อแม่นก
ค่ะ
มีลูกพิการทางสมอง
ค่ะ
พอลูกคลอดออกมาหมอตรวจหมอบอกว่าไงป่ะ คุณแม่ทำใจเลย
อืม
แล้วก็มีลูกใหม่ไปเลยนะ
อืม
หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยเมื่อสักครู่เห็นภาพแม่นก หัวอกคนเป็นแม่บอกว่า พูดแบบนี้พูดง่าย
อืม
แต่เวลาทำเนี่ยมันทำยาก
คือจริงๆคุณหมอบอกว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยลูกหินจะไม่มีพัฒนาการเลยเพราะว่าหินปูนเกาะสมองเขาเป็นจำนวนมากจนไม่สามารถมีพัฒนาการเลย
คือหินปูนไปเกาะสมอง
ใช่ค่ะคุณหมอก็บอกคุณแม่ว่าก็อาจจะต้องทำใจว่าน้องอาจจะเสียชีวิตเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮะ ครับ
แม่นกก็รู้สึกก็ดีเหมือนกันที่คุณหมอบอกสิ่งที่แย่ที่สุดที่เราเป็นแม่คนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่นกคิดว่าที่เหลือเนี่ยถ้าลูกหินมีพัฒนาการก็คือกำไรชีวิตของเราแล้วอะค่ะ
ครับ ครับทุกวันนี้น้องมีพัฒนาการเดินได้หรือว่าฟังรู้เรื่องหรือยังไงบ้างไหมฮะ
ลูกหินจะไม่สามารถนั่งได้ยืนได้และเดินได้ด้วยตัวเองก็คือจะนอนตลอดเวลา
นอนตลอดเวลา
ครับ
แต่เราจะต้องทำให้เขาอะค่ะก็คือเอาเขามานั่งเอาเขามากลิ้งตัวเอาเขามาฝึกยืนเพื่อให้เขาเนี่ย
ฮะ
ข้างในอวัยวะเคลื่อนไหวจะได้ไม่มีเสมหะแล้วก็จะไม่เสียชีวิตในที่สุด
น้องลูกหิน ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้ต้องนอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อาหารให้
ให้ลูกหินเจาะหน้าท้องอะค่ะให้อาหารทางหน้าท้องลูกหินจะยากนิดนึงคือต้องดูดเสมหะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ให้อาหารทางหน้าท้องแล้วก็สวนกระเพาะปัสสาวะวันละสี่หนเพราะว่าเขาไม่สามารถฉี่ออกเองได้หมดทำให้มันคั่งค้างแล้วกลายเป็น
ครับ
ความสกปรกแล้วก็ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเลยต้องทำอะไรออกจากข้างนอกเข้าไปข้างในหมดเลย
ปัจจุบันน้องลูกหินอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่ฮะ
สิบเอ็ดขวบค่ะ
สิบเอ็ดขวบ
แม่ทุกคนย่อมรู้ลูกตัวเองเป็นยังไง
ค่ะ
เริ่มมารวมตัวกันแล้วก็คิดแม่นกบอกเลยบอกว่าลูกเนี่ยพิการทางสมอง ถ้าพิการทางสมองเนี่ยมันก็เหมือนแบบขยับเขยื้อนไม่ได้สมองไม่สั่งงาน
ค่ะ
เหมือนที่ครั้งหนึ่งพี่ปุ้ยเคยบอกว่าเหมือนผักอะ แล้วเป็นผักต้มอะ
อืม อืม
แต่วันหนึ่งแม่ซื้อของของกลับออกจากนอกบ้านมา แล้วปรากฏว่าเป็นถุงก๊อบแก๊บ
ค่ะ
ถุงก๊อบแก๊บมีเสียง
เออชอบ
ลูกตอบสนอง
อ๋อ
ลูกตอบสนองเสียงนั้นแม่เลยบอกว่าได้ความคิดว่าลูกฉันจะต้องดีขึ้น
นี่ไง
ลูกฉันจะต้องดีขึ้น
เออ อ่า
แม่มาคิดกันแล้วได้ผู้ช่วยเป็นอะไรรู้ไหมคะผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
ทางเรื่องของการพัฒนาการเด็ก
ค่ะ
แปลนทอย
อืม
ที่ทำของเล่น
อ่า
ก็มาคุยกันนะคะมีดีไซเนอร์เนี่ยมาคุยกับคุณแม่ แล้วปรากฏว่าคุณแม่ที่ไม่เคยเรียนวาดเขียนเลย ไม่เคยออกแบบอะไรต่างๆ นานาเลยนะ
เออ
ปรากฏคุณแม่ออกแบบของเล่นให้ลูกได้
โอ้ย อืม
แม่ที่มีลูกพิการทางสมองออกแบบให้ลูกได้ แม่ที่มีลูกออทิสติกออกแบบของเล่นให้ลูกได้แม่ที่มีลูกพิการทางตาออกแบบให้ลูกได้
ทำได้ไง อืม ค่ะ
เมื่อวานเจอคุณแม่คนหนึ่งมีลูกออทิสติก
อืม
บอกเลยเลี้ยงลูกมาจนเก้าขวบ
อืม
ลูกไม่เคยพูดเลย
โอ้
วันนี้ลูกมีของเล่นลูกพูดคำว่าแม่
จานกระดาษที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับอาจจะเป็นเหมือนเศษขยะทั่วไปนะครับแต่จริงๆแล้วจานกระดาษชิ้นนี้ก็คือของเล่นสำหรับเด็กพิเศษนั่นเองครับที่ช่วยในการฝึกสมาธิโดยการนำเอาไม้หนีบนะครับมาหนีบตามหมายเลขต่างๆแล้วก็ใช้พื้นที่เป็นสีขาวเพื่อป้องกันให้ไม่ให้เด็กเขวครับ ยังมีขวดน้ำดัมเบลที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเด็กและขวดยาคูที่รัดหนังยางไว้ให้เด็กพิการทางสายตาฝึกทักษะการได้ยินและยังมีของเล่นอีกมากมายที่ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องกายภาพบำบัดไปในตัวจนเป็นที่มาของเหล่าคุณแม่ที่รวมตัวกันเพื่อเป็นแหล่งรวมความคิดและประดิษฐ์ของเล่นให้กับเหล่าเด็กพิเศษ
ในท้องตลาดไม่มีของเล่นเลยแม่นกก็อยากจะสร้างของเล่นให้ลูกหินเพื่อที่ลูกหินจะได้มีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นก็เลยเกิดเป็น mom-madet toys ขึ้นมาค่ะ
เด็กพิการทางสมองบางคนชอบเล่นถุงก๊อบแก๊บ เพราะชอบเสียงและมันสามารถลอยได้ เด็กพิการทางสายตาเอาหนังยางมารัดขวดยาคูแล้วดีดฟังเสียงเล่น เด็กออทิสติกบางคนชอบเล่นกระทะตะหลิวเครื่องครัวดีบ้างไม่ดีบ้างได้ประโยชน์จริงบ้างไม่จริงบ้างตามมีตามเกิด ก็ดีกว่าไม่มีอะไรจะเล่น จึงเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมแม่จึงต้องมาออกแบบของเล่นให้น้องๆร่างแบบของเล่นด้วยดินสอที่กลั่นออกมาจากความรักด้วยความคิดสร้างสรรค์จากหัวใจของดีไซเนอร์หน้าใหม่ที่ไม่ประสีประสาด้านการออกแบบ แต่ออกมาจากความรู้สึกหวังให้ลูกมีของเล่นเฉกเช่นเดียวกับเด็กคนอื่นเป็นจริงดังฝัน ทำให้แม่ขอเปลี่ยนบทบาทมาทำหน้าที่ดีไซเนอร์ออกแบบของเล่นให้กับลูกที่พวกเธอรักมากที่สุด แม้ว่าลูกของพวกเธอจะถูกสังคมเรียกว่าเด็กพิเศษ
รู้ว่าของเล่นชิ้นไหนเหมาะกับลูกเราเราก็ต้องดูก่อนว่าพัฒนาการของลูกเราอยู่ในขั้นไหน แล้วก็ไปหาว่าของเล่นอะไรที่จะนำมาส่งเสริมพัฒนาการในด้านที่เราต้องการ คนที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กพัฒนาการได้ก็คือพ่อแม่และผู้ใกล้ชิด ใช่ป่ะคะทีนี้เราก็มาพูดถึงแม่ทำไมคุณแม่ถึงมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการลูกเพราะหนึ่งแม่ธรรมชาติแม่กับลูก ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกมันก็เป็นธรรมชาติความรักความใส่ใจสายตาที่แม่มองลูกก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมพัฒนาการในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ของเล่นปัจจุบันเนี่ยมันเราซื้อมาแต่ว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์ลูกเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คือตอบการตอบรับรับรู้ของสมองเด็ก
อื
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มอืมอืมอืม
อย่างอย่างลูกบอลตัวนี้ค่ะ
ครับอันนี้นะฮะ
ถ้า
ครับ
เราปกติเนี่ยมือเรากล้ามเนื้อจะดีใช่ไหมคะเรา
อืม
ฮะ
ก็สามารถหยิบจับได้แต่ลูกของเราเนี่ยเขาคือเขาเกร็งอะค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นการเข้าหยิบจับเนี่ยมันจะยาก
ครับ
ว่ามันได้ก็ได้แต่ว่ามันไม่สามารถช่วยได้ดีจริงแต่ถ้าสมมติที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ยคือลูกเขาก็จะมือเล็กเนี่ยเขาก็จะหยิบจับง่ายแล้วเวลาเราบีบปุ๊บอ้าวมีเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ฮะ อ๋อ
มันก็จะได้รับอะไร
ใช่
อันนี้คือที่คุณแม่ทำกันเอง
อันนี้คือที่เราคิดออกแบบมากันเองอะค่ะ
ครับ ฮะฮะ
ครับคือคุณแม่ที่อยู่กับลูกใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
เท่ากับชีวิตเขามีสิบกว่าปี
ค่ะ
ก็ค่อยๆคิดเพื่อที่จะให้ไปเป็นประโยชน์
ครับ อ่า
ต่อคุณแม่คนอื่นๆ
นิดหนึ่งนะฮะโครงการนี้นะฮะ Mom-made Toy เนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือเพื่อเด็กสามอย่างคือหนึ่งเป็นเด็ก
อืม
ซี พี
ค่ะ
นะฮะสองคือออทิสติกสามคือเด็กตาบอด
เด็ก ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้อันนี้คืออะไรผมผมไม่เข้าใจของเล่นตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วยเรื่องของแก้อารมณ์ของเด็กเพราะว่าเด็กเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองโกรธเสียใจหรือร้องไห้เนี่ยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นแม่บ้านเย็บจักรแล้วก็ทีนี้จักรเนี่ยไปทิ่มมือลูกก็เลือดไหลออก
ครับ ฮะ
อืม
ปรากฏว่าแทนที่เราจะต้องทำหน้า กลัวหรือว่าเจ็บแต่เขาหัวเราะสนุกคุณแม่เลยบอกว่าตายละถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าลูกโดนเยอะกว่านี้แล้วไม่รู้ว่าบาดเจ็บเราจะต้องทำหน้าแบบไหน
อ่า อืม ทำยังไง
แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไง
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะแก้ปัญหาว่าลูกขาอันนี้นะคะเวลาหนูเสียใจนะจะมีน้ำตาไหลออกมาอย่างนี้นะ
อ๋
อ๋
คะร้องไห้นะคะ
อ
อ
โอเคดีมาก
ถ้า ถ้าหนูถ้าหนูได้ของขวัญหรือได้ขนมเนี่ยลูกยิ้มหัวเราะแบบนี้นะคะ
ฮะ
ครับ
ฮะ
หรือว่า ตอนนี้ดูสิคะว่าลูกหน้าตาเป็นยังไงโกรธหน้าตาเป็นยัง
อืม
อ๋อมีเป็นกระจกให้ส่องตัวเองด้วย
ไง ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นกรอบที่ใส่รูปคุณพ่อคุณ
นะฮะ
อืม
แม่ด้วยเพื่อให้รู้ว่าพ่อหน้าตาเป็นยังไงแม่หน้าตา
อืม
โอ้โห
เป็นยังไงเพราะเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าใครคืออะไรยังไง
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางครั้งเนี่ย เขาเห็นคุณ ตีอย่างเงี้ยคือทักทายอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออการตีมันไม่ได้นะคะคือการเจ็บอะทุกคนเวลาตีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องโกรธนะลูกไม่ดี
อืมอืม
หน้าก็จะเป็นรูปโกรธออกมาแบบนี้
นะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
นี่ตรงนี้เขาบอกของเล่นชิ้นนี้ช่วยชีวิตเด็กได้เลย
อ๋อโหดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
ผมผมขออนุญาตเดินไปฝั่งนู้นนะฮะขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นะ <coughs> ทำไมฮะของขอขอ
อันนี้อันนี้คืออะไรฮะคุณแม่นกฮะ
เอาน้องเข็นมาได้ไหม นะตรงนี้คืออะไรฮะ
ตัวนี้คือแมทกลิ้งตัวค่ะเพราะว่า
ตัวนี้นะฮะ
สำหรับเด็กพิการทางสมองหนักที่ไม่เคลื่อนตัวเลย
อืมมันจะมีเด็กที่ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้
พอ ใช่พอเขาไม่ปุ๊บเนี่ยเสมหะมันจะเกาะตรงปอดพอเกาะปอดปุ๊บแล้วเนี่ยมันเหมือนน้ำลายที่เหนียวมากแล้วหายใจไม่ออกแล้วในที่สุดเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
อื
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยได้แล้วตรงนี้แหละครับ
ม อันนี้ฮะ
ตัวนี้เนี่ยคือเป็นของเล่นของเด็กออทิสติกซึ่งออทิสติกจะมีปัญหาตรงอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขา
ครับ
เขย่งเท้า
เดินเนี่ยเขาจะเขย่งเท้าเขาจะไม่กล้าลงน้ำหนัก
ครับ ไม่กล้าลงทั้งทั้งทั้งพื้นที่พื้นผิว
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งเต็ม
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการล้มหนักจะทำให้เขาเรียนรู้ว่า
เท้าอ่ะฮะ
ยิ้มใหญ่เลย
ถ้าเขาถ้าเขาเหยียบไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ๋อ ฮะ
ได้ยินเสียงแม่
เจอยังไงแล้วก็เสียงอ้าวมีเสียงดังด้วยนะอะไรอย่าง
ครับ อ๋
อ๋อ
เงี้ยค่ะเขาก็ที่เขาเขย่งอยู่เขา
อ อันนี้คือคุณแม่คิด
เหยียบมากขึ้น
คิดกันเอง
กันเอง
คิดกันเอง
ใช่ค่ะ
คิดกันเองจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
จากปัญหา
อืม
จากปัญหาของลูกๆที่เกิดขึ้นว่าควรจะต้องมีของเล่นแบบไหนบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าของเล่นชิ้นพวกนี้เป็นของเล่นต้นแบบแต่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเนี่ยอยู่ที่ท่านผู้ชมฮะวันนี้จะช่วยกันขนาดไหนอยู่ที่ท่านผู้ชมจะช่วยให้เราเราเราได้ของเล่นออกมากี่ชิ้นคุณแม่ครับวันนี้ขอให้กำลังใจแล้วก็ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยให้ร่วมเข้าโครงการ
อืม อ่า อืม
Mom Makes Toys อย่างน้อยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อได้ของเล่นตรงนี้หน่อยฮะ
แม่นกกับแม่แล้วก็อีกแม่หลายๆท่านเนี่ยก็เป็นตัวแทนที่เราคิดว่าลูกเราเนี่ยมีปัญหายังไงแล้วพอได้ต้นแบบออกมาแล้วเนี่ยแม่นกอยากจะเชิญชวนว่าขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยมาร่วมบริจาคเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะผลิตของเล่นให้ได้มากที่สุดแล้วก็
ฮะ ฮะ ครับ
แจกจ่ายให้ฟรีกับเด็กพิการทั่วประเทศเลยค่ะเพราะว่าแม่นกรู้สึกว่าลูกของพวกเรามีโอกาสที่ดีแล้วแม่นกอยากให้โอกาสที่ดีกับคนอื่นบ้าง
ครับ ลูกของคนอื่นบ้างที่เป็นแบบนี้นะฮะ
แต่ใช่แต่ถ้าเราไม่ได้โอกาสที่ดีจากจากท่านผู้ชมและจากคนอื่นๆเนี่ย
ครับ
เด็กๆพวกนี้ก็จะด้อยโอกาสและขาดโอกาสนะคะ
คือในช่วงแรกนี่จะแจกสองหมื่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินบริจาคเข้ามาเยอะๆเราก็สามารถทำของเล่นได้เยอะแล้วก็อาจจะแจกเป็นแสนชิ้นได้เลยอยู่ที่คุณผู้ชมที่จะบริจาคแล้ว
ครับ อ่า ครับคุณแม่แยมฮะ
แล้ววันนี้ของเล่นทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะจะออกมาแล้วไม่ขาย
ค่ะ
ทำให้ฟรีๆเลยนะคะสำหรับเด็กพิเศษที่ตอนนี้ที่วัดได้นะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน คนทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นตอนนี้ระดมทุนค่ะเพราะจริงๆการจะทำของเล่นชิ้นหนึ่งมันต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากจะช่วยระดมทุนก็มาช่วยกันได้
ใช่
เพราะว่าจะทำให้เป็นของขวัญปีใหม่ในปีหน้า
อื
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ม
นี้เพื่อช่วยพัฒนาการของเด็กๆ ซึ่งหลายๆ คนคิดว่าคงจะไม่มีพัฒนาการที่ดีไปกว่านี้แล้ว
ค่ะ
ทำได้ค่ะ คุณแม่กลุ่มนี้ทำมาแล้วนะคะ
เนาะ ค่ะ
ร่วมบริจาคแล้วก็ให้ความช่วยเหลือน้องๆ ได้ที่บัญชีคณะบุคคล Mom-made Toys นะคะ ธนาคารกสิกรไทยสาขา Empire Tower ค่ะ เลขที่บัญชีก็ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ หก สี่ หก ขีดสอง ขีดศูนย์ สี่ สอง หก หก หนึ่ง หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่ info dot mommadetoys at gmail dot com ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแม่นกไม่รู้ท้อแท้เลยรู้สึกว่าเราเป็นอืมเราเราโชคดีที่เรามีลูกเป็นเด็กพิเศษ
อืม ยิ้มยิ้ม
เพราะทำให้เราได้เจอสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายอย่างที่คนอื่นไม่เคยเจอ
ฮะ
อะไรที่คุณเจอสิ่งดี
เรามีเพื่อนญี่ปุ่นที่มาช่วยเหลือเราเพราะว่าเขาเห็นความตั้งใจในการเลี้ยงลูกของเรา
ครับ
เรามีไอเดียที่ดีๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากบริษัทเขาก็ช่วยผลิตให้เราแล้วก็อื่นอีกเยอะแยะมากมายที่คนอื่นเขาเห็นความตั้งใจแล้วก็ช่วยเราอะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งปกติลูกหินเขาจะยิ้มยากนะคะวันนี้
อ่าอ่าอ่า
จริงๆวันนี้เขายิ้มง่าย
ๆยิ้ม
เออเขาแม่บอกเขาว่าวันนี้เราจะมาออกรายการนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เรามาเป็นตัวแทนให้เด็กๆทุกๆคนทำหน้าที่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เจอสิ่งดีๆอย่างที่แม่เจอ
ครับ ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าแม่ดีใจที่มีลูกพิการนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ลูกเกิดมาแล้วคุณหมอบอกว่าลูกจะเป็นเด็กพิเศษไม่เหมือนคนอื่น เพราะลูกทำให้แม่รู้จักให้ แม่ได้มอบความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าแม่คนอื่นๆ และทำให้แม่ได้เป็นแม่ที่พิเศษกว่าแม่ทุกๆคน จนวันที่ลูกของแม่โตขึ้น แม่พบว่ามีหลายสิ่งที่ลูกต้องการมากกว่าคนอื่น ทั้งเรื่องการเรียนรู้ การดูแล หรือแม้แต่เรื่องการเล่นที่มันจะช่วยด้านพัฒนาการของลูกได้ โดยเฉพาะของเล่นที่ลูกต้องการเป็นพิเศษ มันหาได้ไม่ง่ายตามท้องตลาด แต่ไม่เป็นไร แม่ก็บอกกับตัวเองนะคะว่าแม่จะสร้างของเล่นให้ลูกเอง ถึงแม้ว่าแม่จะวาดรูปไม่เป็น ไม่ได้ประสีประสาด้านการออกแบบเอาซะเลย แม่ก็จะทำของเล่นออกมาให้เป็นจริงให้ได้ ลูกรู้ไว้เถอะว่าของเล่นไม่ได้ออกแบบด้วยดินสอ แต่มันใช้หัวใจของแม่วาดออกมา และเศษกระดาษที่แม่วาดในวันนี้ มันกำลังจะกลายเป็นความจริงค่ะ